ขอสวัสดี ท่านผู้ชม ทางการไลฟ์สดทุกท่าน <coughs> วันนี้วันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2569 วันนี้ ถือว่าเป็นช่วง งานสำคัญอย่างหนึ่งของ พระสงฆ์ก็คือการสอบบาลีสนามหลวง การศึกษาพระธรรมของคณะสงฆ์นั้นมีอยู่3แผนก แผนกที่1ก็คือการ พระธรรมแผนกธรรมก็คือการสอบนักธรรม การสอบนักธรรม การสอบธรรมศึกษา ไอ้นี่เป็นเบื้องต้นก็คือการสอบนักธรรมนะอยู่ในการกำกับดูแลของ กองธรรมสนามหลวงหรือว่าสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง <coughs> ซึ่งถือว่าเป็นการ เรียนในเบื้องต้นนะ เป็นนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก หรือว่า คฤหัสถ์ก็จะเป็นธรรมศึกษาตรีธรรมศึกษาโทธรรมศึกษาเอก เป็นการเรียน ในรูปของภาษาไทย พระธรรมอีกแผนกหนึ่งก็คือการศึกษาพระธรรมแผนกบาลีซึ่งอยู่ในกำกับดูแลของ สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง แม่กองบาลีสนามหลวงเป็นผู้ บังคับบัญชา <coughs> ซึ่งจะพูด ให้ท่านทั้งหลายที่ อาจจะ <coughs> ไม่เข้าใจได้ฟังในวันนี้ แล้วก็อีกแผนกหนึ่งก็คือแผนก สามัญศึกษา <coughs> สามัญศึกษานั้นเป็นการผสมผสานทั้ง บาลีทั้งนักธรรมแล้วก็ วิชาสามัญควบคู่กันไปนะอันนี้เป็น3ด้านที่ ขึ้นอยู่กับ พระราชบัญญัติการศึกษาพระธรรม พ.ศ. 2562 นะ แต่การศึกษาที่สูงขึ้นไปนั้น ก็คือการศึกษาของ มหาวิทยาลัยสงฆ์นั้นอีกส่วนหนึ่งนะของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นอีกส่วนหนึ่งนะไม่รวมอยู่ในนี้ <coughs> ในการศึกษาภาษาบาลีนั้นถือว่ามีความสำคัญ นะมีความสำคัญ ที่ว่ามีความสำคัญเนี่ย เพราะการศึกษาภาษาบาลีนะเป็นการศึกษาภาษาที่จะ ใช้เป็นเครื่องมือในการ เข้าใจในการทำความรู้ความเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่จารึกเป็น พระไตรปิฎกเนี่ยนะจารึกเป็นภาษาบาลี เพราะฉะนั้นเมื่อจารึกเป็นภาษาบาลีเนี่ย คนที่จะมีความรู้ ความเข้าใจในหลักคำสอนได้ก็ต้องเข้าใจ ในหลักของภาษาบาลี นะ เหมือนเสมือนหนึ่งว่า อะไรที่อยู่ในภาษาอังกฤษสมมุตินะ ภาษาอังกฤษถ้าเกิดว่า มีอะไรที่อยู่ในภาษาอังกฤษที่เราจะต้องรู้เรื่องนั้นๆก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เข้าใจนะอันไหนที่อยู่ในภาษาโน้นภาษานี้ก็ต้องเรียนภาษานั้นให้เข้าใจฉันใด การที่เราจะรู้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องเรียน ให้เข้าใจในเรื่องหลักของภาษาก็คือภาษาบาลี นะเพราะฉะนั้นการเรียนให้เข้าใจให้รู้มีความเชี่ยวชาญมีความแตกฉาน มาก เท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับการตีความ พุทธพจน์ตีความ หลักคำสอนในพระไตรปิฎกได้อย่างถูกต้องตามพุทธประสงค์ นะเพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญมากนะ บางคนอาจจะนึกว่า อาจจะไม่ต้องเรียนก็ได้มั้ง นะ หลักคำสอนพระไตรปิฎกอะไรต่างๆมีคนแปลมี โบราณอาจารย์ท่านแปลให้แล้วนะแปลมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนภาษาบาลี ดูเฉพาะภาษาไทย ก็เพียงพอแล้วนะ เหมือนบางสำนัก <coughs> บางสำนักนักที่ มีลักษณะแอนตี้มีลักษณะ ไม่ให้ความสำคัญกับการเรียนภาษาบาลีนะแต่แอบอ้างว่า ใช้ สอนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเพียวๆนะอันนั้นแล้วไม่ได้สนับสนุนให้มีการเรียนบาลีนั่นก็ถือว่าเป็นการ ประเภท อะไรนะ เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอะไรประมาณนั้นนะ แต่ความสำคัญของบาลีเนี่ยท่านทั้งหลายลองนึกดูนะว่า <coughs> ทำไม บุรพาจารย์ทำไมคณะสงฆ์ต้องให้ความสำคัญกับบาลี จะ มีการแปลไว้แล้วหรือไม่แปลไว้แล้วก็ไม่เป็นประมาณต้องให้พระสงฆ์มีความเข้าใจแตกฉานตลอดไป ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า เรามองย้อนอดีตเนี่ยมองย้อนอดีตถ้าเกิดว่า วันหนึ่งวันใดเนี่ย ตำราที่ มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเกิดการถูกทำลายเหมือนในยุคอดีตอะไรต่างๆเนี่ยถูกทำลายนะโดยเฉพาะ ภาษาไทยเนี่ยถูกทำลายไป แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีคนที่รู้ภาษาบาลีเลยถามว่า มัน เราจะมีใครที่จะสามารถที่จะถอด คำสอนพระเจ้าออกมาได้ก็คงไม่มี นะเพราะฉะนั้นคณะสงฆ์โบราณอาจารย์ท่านจึงให้ความสำคัญว่า ต้องรู้ ต้องเข้าใจในภาษาที่เป็นปฐมภูมิเป็นภาษาชั้นแรกเลยนะที่เป็นหลักคำสอนจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่อ้างว่า สอนตรงตามหลักคำสอนพระเจ้าตรงตามพุทธวจนะจริงๆเนี่ย แล้วเอาภาษาไทยมาอ้างเอาภาษาไทยมาพูดเนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งตรรกะไว้ก่อนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะ ภาษาบาลีมีอรรถตั้งร้อยคนรู้น้อยหาว่าแปลไม่ถูก นะเพราะฉะนั้นบาลีแต่ละประโยคแต่ละข้อความเนี่ย บางครั้งบางประการมันสามารถที่จะแปลยักเยื้องได้หลายอย่าง นะ และโดยเฉพาะสำคัญเนี่ย เรารุ่นหลังนี่ไม่สามารถที่จะบางสิ่งบางประการไม่สามารถที่จะมองเห็นชัดเจนได้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ มีทรงมีเจตนาอย่างไรมีพุทธประสงค์อย่างไร นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไป ดูคัมภีร์ที่ อธิบายไว้ก็คือคัมภีร์อรรถกถา นะ คัมภีร์อรรถกถานั้นเป็นคัมภีร์ที่ อธิบายข้อความในพระไตรปิฎก นะชั้นแรกเรียกว่าบาลี <coughs> ชั้นที่สอง ที่ พระเถระ พระสาวกท่านอธิบายขยายความก็เรียกว่าอรรถกถา คนที่ ขยายความเราเรียกว่าพระอรรถกถาจารย์ เพราะฉะนั้นคำว่าพระอรรถกถาจารย์เนี่ย <coughs> คนที่อธิบายเนี่ย บางทีเราอาจจะมองแค่ พระสาวกอาจจะมองแค่ครูบาอาจารย์ แต่แท้ที่จริงแล้ว อรรถกถาบางส่วนเนี่ย พระพุทธเจ้าเป็นผู้อธิบายเอง นะเป็นผู้อธิบายเอง เพราะฉะนั้น บางสำนักที่ดูถูกอรรถกถาดูถูก พระอรรถกถาจารย์เนี่ยจึงเป็น แนวคิด ที่ไม่รู้บริบทของความจริงว่ามันเป็นอย่างไร นะเพราะถ้าเกิดว่า เรารังเกียจพระ สาวก เรารังเกียจคำสอนของพระสาวกเรารังเกียจคำสอนของครูบาอาจารย์เนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าเราไม่สามารถที่จะสัมผัสคำสอนของพระเจ้าได้ อย่างแน่นอนนะ เพราะไม่มีใครสามารถที่จะนำพระพุทธเจ้าปรินิพพานไป 2,500 กว่าปีแล้วไม่มีใครที่จะ นำมาได้นอกจากพระสงฆ์สาวกที่นำสืบทอดกันมา เพราะฉะนั้นจะไปดูถูกอย่าไปดูหมิ่นจะไปด้อยค่า พระสาวกครูบาอาจารย์ไม่ได้เด็ดขาดนะอันนั้นถือว่าเป็นการ เจตนาดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะให้ท่านหลายกำหนดอย่างนี้เพราะฉะนั้นภาษาบาลีจึงมีความสำคัญมากอย่างนี้นะถ้า มีความแตกฉานก็จะทำให้เข้าใจพุทธประสงค์เข้าใจ พุทธพจน์ได้อย่างช่ำชองได้อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นคณะสงฆ์จึง ให้ รณรงค์ให้มีการ ศึกษาเล่าเรียนเป็นลำดับมานะให้ความสำคัญ ในการศึกษาภาษาบาลีเนี่ยก็จะมี กองบาลีสนามหลวงเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็จะมีการจัดการสอบนะสอบ โดยเฉพาะในปีหนึ่งก็จะสอบครั้งเดียว นะ ใน ช่วง ขึ้นทางการสอบบาลีการสอบนักธรรมนั้นจะใช้ ปฏิทินทางจันทรคติเป็นสำคัญนะเริ่มสอบก็คือประโยคสูงก่อนนะประโยค5ประโยค6ประโยค7ประโยค8ประโยค9นะก็เรียกว่าเป็นการสอบ ครั้งที่1ครั้งแรกนะครั้งที่1ครั้งแรกนะ ครั้งที่1ครั้งที่1มันมี2ครั้งครั้งที่1กับครั้งที่2นะแต่ครั้งที่1มันมีครั้งแรกกับครั้งหลังนะครั้งแรกก็คือประโยคสูงประโยค6ประโยค7ประโยค8ประโยค9ครั้งที่1ครั้งหลังก็คือประโยค1 2ประโยคปต3ปต4ปต5นะอันนั้นครั้งหลังครั้งที่1แต่ว่าเป็นครั้งหลังนะครั้งที่1เป็นครั้งหลังครั้งแรกกับครั้งหลัง ครั้งแรกนี้ก็จะสอบ ตรงกับขึ้น2ค่ำเดือน3นะขึ้น2ค่ำ2ค่ำ3ค่ำนี่เป็นประโยค6ประโยค7นะ2วิชาสอบพร้อมกัน แล้วก็4ค่ำ5ค่ำ6ค่ำก็จะเป็นของ ประโยคปท8แล้วก็ประโยคปท9นะประโยคปท8ประโยคปท9ก็สอบ3วิชา นะอย่างช่วงนี้ก็คือประโยคปท6ปท7สอบเสร็จไปแล้วประโยคปท8ปท9ก็สอบ วันนี้เป็นวันที่2นะให้ท่านทั้งหลาย ได้รู้ไว้ นะครับแล้วก็ ส่วน ครั้งหลังประโยคสอบครั้งที่1ครั้งหลังก็คือประโยค1 2ถึงประโยคปท5เนี่ย ก็จะสอบตรงกับแรม10ค่ำ10ค่ำ11ค่ำ นะ12ค่ำเดือน3นะเดือน3ก็คือทิ้งระยะไปสักประมาณสัก20วันเห็นจะได้ประมาณนั้น <coughs> ทิ้งระยะไปนิดหนึ่ง แล้วก็ หลังจากนั้นหลังจาก สอบเสร็จก็จะมีการตรวจนะประโยคสูงกับประโยค ต่ำก็จะไปตรวจพร้อมกันนะไปตรวจพร้อมกันนั้นเป็นงานที่ ทาง สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง นะเพราะฉะนั้น ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าการศึกษาภาษาบาลีจึงมีความสำคัญมากปัจจุบันก็ กองบาลีสนามหลวงได้รับดูแลทั้งของบาลีศึกษาด้วยนะบาลีศึกษา ก็มีคฤหัสถ์มีฆราวาสทั้ง ผู้ชายผู้หญิงอุบาสกอุบาสิกานั้นมาสอบเป็นจำนวนมาก มีสถิติมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นมากพอสมควร นะเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่ ประสงค์จะเรียนบาลีนะประสงค์จะเรียนบาลีก็ สามารถที่จะเรียนได้แล้วก็สอบได้เช่นเดียวกับพระสงฆ์นะหลายท่าน ก็น่าอนุโมทนา มาเรียนมาสอบกันทั้งครอบครัวก็มีนะเหมือนอย่างที่ เคยเจอที่จังหวัด สมุทรสาครนะที่ลงสอบที่วัดน่าจะเป็นวัดกกกลากหรือไงเนี่ย นะ มีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะ เรียน ลงเรียนแล้วก็สอบมีได้ประโยค3ได้ประโยค2อะไรต่างๆเนี่ยนะก็น่าอนุโมทนามีแหละหรือแม้แต่ที่เชียงใหม่ ก็มีอยู่นะอันนี้เป็นสิ่งที่อุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์นั้นเข้ามามีบทบาทในการศึกษาเล่าเรียน พระอภิธรรมแผนกบาลี เพราะ การศึกษาพระอภิธรรมแผนกบาลีเนี่ยหรือการศึกษาธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อ ความยั่งยืนมั่นคงของพระศาสนา นะพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้เหตุที่ทำให้ พระศาสนาเสื่อมสลาย ก็คือ ภิกษุธรรมวินัยนี้นะก็คือทั้ง คำว่าภิกษุนี่ก็หมายรวมถึงบริษัทอื่นๆด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั่นแหละ นะ ไม่เล่าเรียนธรรม นะไม่เล่าเรียนธรรมไม่ แสดงธรรมไม่บอกธรรม ไม่สาธยายธรรมไม่ตรึกตรองธรรมนะถ้าไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้พระศาสนานั้นเสื่อมสลายไม่มั่นคง แต่ในทางตรงข้ามหากพุทธบริษัทเนี่ย นะศึกษาเล่าเรียนธรรมะนะเผยแผ่ แสดงธรรมะก็คือเผยแผ่นะบอกธรรมะ แล้วก็ทำการสาธยายธรรมะตรึกตรองธรรมะ เนี่ยก็จะทำให้ศาสนามีความยั่งยืนมีความมั่นคง นะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ มีความรักในพระศาสนาก็ขอให้เข้าใจว่าอ๋อช่วงนี้เป็นการสอบบาลีสนามหลวงของคณะสงฆ์มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายจะช่วยได้ก็ช่วยแต่ว่าการสอบ บาลีสนามหลวงในประโยค ตั้งแต่ประโยค6ถึงประโยค9นี้จะเป็นสนามสอบเฉพาะในส่วนกลาง นะส่วนกลาง ประโยคปท ปท6ปท7นะปท7ก็สอบเฉพาะที่สัมพยาวัดสัมพยา ส่วนปท6ก็มีสนามสอบเช่น ฝั่งธนบุรีก็ วัดปากน้ำฝั่ง พระนครก็จะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะแล้วก็อีก2สนามก็เป็น วัดพระเชตุพนนะวัดพระเชตุพนก็ แล้วก็วัดสะเกษ ซึ่งแบ่งเขตที่ สอบอยู่นะ ในวัด วัดเบญจวัดพระเชตุพนก็น่าจะเป็นหนกลางนะหนกลางหนเหนือหรือยังไงเนี่ยแล้วก็ วัด สะเกษก็จะเป็นหนตะวันออกหนใต้อันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นในลักษณะทำนองนั้นคล้ายๆกัน นะ ส่วนประโยคปท8ปท9ที่สอบ เมื่อวานนี้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็สอบที่วัดสัมพยาที่เดียวนะสอบที่วัดสัมพยาที่เดียวซึ่งปัจจุบันนั้นจำนวนนักเรียนชั้นประโยคปท8กับประโยคปท9นั้นมีจำนวน เพิ่มขึ้นมากนะเพิ่มขึ้นมาก ยุคสมัยก่อนเนี่ย <coughs> ชั้นประโยค8ประโยคปท8ประโยคปท9เนี่ยถือว่าจำนวนไม่มากนะไม่มาก ในศาลาอบรมสงฆ์วัดสัมพยาสมัยก่อนนั้นก็ นักเรียนชั้นประโยคปท8ประโยคปท9นั้นเพียงแค่ในศาลาอบรมสงฆ์ก็สามารถที่จะทำการสอบได้หมดนะประโยค8ประโยค9ก็หันหลังชนกันประโยค9หันหน้าไปทาง พระประธาน ส่วนประโยคปท8ที่สอบประโยคปท8ก็หันหลังให้นะเรียกว่าอยู่ในศาลาอบรมสงฆ์หมดนะ การสอบบาลีสนามหลวงนี้ ในครั้งแรกนี่เฉพาะในส่วนกลาง ส่วนครั้งหลังเนี่ย นะครั้งหลังนั้นสอบทั่วประเทศ ครั้งหลังประโยค 1-2 ถึงประโยคปท4นั้นมีสนามสอบทั่วประเทศ เฉลี่ยก็ทุกจังหวัด นะเฉลี่ยทุกจังหวัด บางจังหวัดก็อาจจะมี จังหวัดใหญ่ๆก็อาจจะมีหลายสนามนะเช่น จังหวัดเชียงใหม่ก็3สนามนะจังหวัด อุดรธานีนะจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ <coughs> จังหวัดร้อยเอ็ดหรือไงหลายจังหวัดทางภาคอีสานนะทางภาคตะวันออก ก็จะมีหลายสนามนะแต่ว่าทางภาคใต้นั้น บางสนามก็ไม่ได้เปิดสอบเพราะจำนวนนักเรียนน้อยก็มารวมสอบนะมารวมสอบในบางจังหวัดอันนี้คือในการสอบครั้งหลังการสอบครั้งหลังนะแต่ถ้าเราประโยคปท5หรือบาลีศึกษา5ก็จะ สอบเฉพาะ ในส่วนกลางนะในส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครต้องเข้ามาสอบนะต้องเข้ามาสอบที่กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้น ได้ยินได้ฟัง หลายท่านก็อาจจะสอบถามถึง การสอบบาลีสนามหลวงเนี่ย เรื่อง คุณภาพเรื่องการสอบนั้น มีความ บริสุทธิ์ยุติธรรมมากน้อยแค่ไหนเพียงไร ในเรื่องกระบวนการ ออกข้อสอบนะในการบรรจุข้อสอบอะไรต่างๆเนี่ย <coughs> ให้ท่านทั้งหลายได้ เข้าใจได้สบายใจเลยว่า กระบวนการในการ ออกข้อสอบในการบรรจุข้อสอบที่ได้ยินได้ฟังมาเป็นประจำตั้งแต่ อดีตนั้นเป็น เรื่องของความลับสุดยอดนะสมัย หลวงพ่อเจ้าคุณเดชพระมหาราชมังคลาจารย์เป็นแม่กองบาลีสนามหลวงก็ ต้องระดับหลวงพ่อสมเด็จมา บรรจุ ซองบรรจุซองข้อสอบมาปิดซองข้อสอบหลวงพ่อวิสุทธิวงศาจารย์หรือพระเดชคุณ เจ้าคุณพระพรหมโมลีแม่กองบาลีสนามหลวงปัจจุบันก็ทำงานกันไม่กี่รูปเพราะฉะนั้น การรั่วไหลจึง มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ยากมาก นะหรือแม้ปัจจุบันรูปแบบก็คงไป ในทำนองนั้นที่ไม่มีใคร อื่นที่จะได้เห็นข้อสอบได้ไป ดูข้อสอบเพราะเป็นเรื่องของความลับเฉพาะนะเพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ ข้อสอบยังไม่ได้ออกจากสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงเนี่ย ถ้าใครไปลือโดยเฉพาะไอ้ข้อสอบครั้งหลังเนี่ยประโยค2ถึงประโยค5นะข้อสอบรั่วอย่างนั้นอย่างนี้ก็ท่านทั้งหลายเชื่อมั่นเลยว่าเป็นไปได้ยากนะเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นว่าถ้าแจกข้อสอบไปแล้วมันจะมี อุบัติเหตุอะไรนั้นเป็นเรื่องสุดวิสัยแล้วนะแต่ถ้า ข้อสอบยังไม่ได้ออกไปจาก สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นเรื่องยากมากที่จะมีใครรู้ได้นะเรียกว่า 1,000,000% ไม่มีโอกาสที่ใครจะรู้ได้ยกเว้นแม่กองบาลีสนามหลวงเท่านั้นที่รู้นะคนอื่นไม่มีใครสามารถ ที่จะรู้ได้ นะ คราวนี้ในกระบวนการสอบเนี่ย <coughs> ใน ก็จะมีโดยเฉพาะต่างจังหวัดก็จะมีผู้นำข้อสอบสนามหลวงซึ่งเป็นตัวแทน ของแม่กองบาลีสนามหลวงซึ่ง เจ้าคณะภาคได้คัดเลือกมาเพราะฉะนั้นก็ อาศัยท่านเหล่านั้นก็เป็นตัวแทนของแม่กองที่จะช่วยกำกับดูแลในขณะเดียวกันเจ้าของสถานที่เจ้าคณะจังหวัดและก็เจ้าของสถานที่ก็คง ไม่ปลื้มใจนักหากจะมีการทุจริตอะไรต่างๆในสนามสอบตัวเองเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนั้นก็ถือว่า การสอบบาลีสนามหลวงนั้นเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรม อาจจะมีบางที่บางแห่งอันนั้นบ้างก็เป็นสิ่งที่ ต้องอาศัย เจ้าหน้าที่กรรมการช่วยสอดส่องและเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะคนที่เป็นมหาปริญญาคนที่สอบได้เป็นปริญญานั้น หากสอบมาได้ด้วยไม่ได้ใช้ความรู้ของตัวเองก็ มันไม่สามารถที่จะสืบทอดพระศาสนาได้ไม่สามารถที่จะสอนหนังสือได้ก็ เป็นตราบาปในตัวเองนะเป็นตราบาปในตัวเองเพราะฉะนั้นก็ ฝาก ช่วงนี้ สอบประโยคสูงแล้วก็ประโยคต่ำก็กำลัง ติวเข้มกำลังเรียนเข้มข้นเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกรูปทุกท่านนะจะเป็น ปริญญาก็ตามหรือเป็นบาลีศึกษาก็ตามเนี่ย ให้ภูมิใจนะให้ภูมิใจ ในบทบาทหน้าที่ของเราว่า เราทำหน้าที่เป็นพุทธบุตรเป็นพุทธสาวกที่จะสืบทอดอายุพระศาสนา นะการรู้ภาษาบาลีเข้าใจภาษาบาลีอย่างช่ำชองอย่าง เชี่ยวชาญนั้นก็จะทำให้เข้าใจในหลักคำสอนได้อย่างชัดเจน นะเพราะฉะนั้นญาติโยมก็ช่วยกันสนับสนุนนะพระสงฆ์ ที่ศึกษาเราเรียนทั้งนักธรรมทั้งบาลีแล้วก็ในขณะเดียวกันพระสงฆ์ที่ยังไม่มีโอกาสได้ศึกษาเรียนบาลีก็ขออาราธนา ได้ มาศึกษาเราเรียน เราจะเห็นว่าปัจจุบันนั้น พระเถระที่มีอายุสูงๆนะ อายุ80กว่าปี88ปีก็มี90ปีก็มียังมาสอบประโยค8ประโยค9หรือแม้แต่ ประโยค5ประโยค6ประโยค7ที่เห็นอยู่นะยังมาสอบอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องน่าอนุโมทนาเป็นตัวอย่าง ให้พระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยนะภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยเห็นพระเถระ ที่ท่านมีวัยขนาดนั้นยังมาสอบยังมาเรียน แล้วเราล่ะนะหนุ่มยังมีกำลังวังชาแท้ๆถ้าไม่ศึกษาเราเรียนก็เป็นสิ่งที่น่าอาย นะครับก็ ขอฝากความหวังกับพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยได้ศึกษาเราเรียนเป็นกำลัง ของพระศาสนานะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมี พระราชดำริ ให้ พระราชาคณะก็คือพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะ มาสอบบาลีได้นะเดิมทีนั้นใครที่เป็นเจ้าคุณและเป็นพระราชาคณะแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้สอบอีกนะเพราะถือว่า สมณศักดิ์พระราชาคณะนั้นสูงนะสูงกว่า พวกมหาปริญญานะเพราะฉะนั้น ก็จะไม่มีโอกาสได้สอบ แต่ด้วย พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองเห็นว่าการศึกษากับการปกครองหรือสมณศักดิ์เป็นคนละส่วนกันเพราะฉะนั้นคนพระสงฆ์ที่ยังไม่จบเปรียญธรรม9ประโยคนั้นก็การที่จะมีมาศึกษาเราเรียนหรือสอบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะมีโอกาสเพราะฉะนั้นจึงเป็น เป็นพระราชดำริที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมาเพราะฉะนั้นพระราชาคณะหลายรูปก็มาสอบนะมาสอบ ทั้งพระราชาคณะชั้นธรรมนะพระราชาคณะชั้นธรรมพระราชาคณะ ชั้นเทพหรือแม้แต่รองสมเด็จก็มีความประสงค์ที่เจตนาที่จะมาสอบนะแต่ว่าบางรูปก็อาจจะยังอาจจะไม่พร้อมก็เลย ไม่มาสอบแต่ว่าที่เห็นมาสอบนะมีชั้นธรรม นะชั้นธรรมชั้นเละเทพชั้นราชนั้นหลายรูปนะชั้นธรรมอย่างเช่น พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ ธรรมวัดบวรนิเวศนะท่านเป็น เชื้อ ราชนิกูลเป็นหม่อมหลวงนะหม่อมหลวง คิวปิดหรือไงนะ ที่ท่านเป็นเจ้าคณะภาคโดยก็มาสอบนะอันนี้เป็นเรื่องน่าอนุโมทนานะเพราะฉะนั้นก็ขอ ฝากพระสงฆ์สามเณรญาติโยมสาธุชนก็เหมือนกันนะ ญาติโยมสาธุชนก็มีโอกาสที่จะ มาเรียนบาลีได้เป็นบุญเป็นกุศลสอบได้สอบไม่ได้ไม่เป็นประมาณนะ ถ้าเราได้มีโอกาสรู้คำสอนพระพุทธเจ้าได้รู้ภาษาบาลีก็สามารถที่จะไปเป็นกุญแจที่จะไขเข้าไปหาพระไตรปิฎกคือหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้เวลาพระพูด ศัพท์ธรรมะนะศัพท์บาลีก็เราฟังปุ๊บก็รู้ทันทีว่าหมายถึงอะไรนะไม่ต้องใครมาหลอกนะเพราะฉะนั้นเวลาการตีความก็สามารถที่ตีความได้เยอะนะพระสงฆ์เองก็เหมือนกันถ้ารู้บาลีก็ เวลาหยิบ บาลีพุทธพจน์สักบทไปอธิบายขยายความก็สามารถที่จะแปล พลิกแปลงอะไรต่างๆได้โดยไม่เสียสาระไม่เสีย พุทธประสงค์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะอันนี้คือข้อสำคัญของภาษาบาลีเพราะฉะนั้นภาษาบาลีจึงมีความสำคัญมากนะวันนี้ก็ ถือโอกาสได้เล่า เรื่อง การศึกษาพระธรรมแผนกบาลีการสอบบาลีสนามหลวงให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังโดยเฉพาะการสอบบาลีนี้ มีความสำคัญ มาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึง พระราชทานนะอย่างเช่น ปริญญาธรรม6ประโยคกับ9ประโยคเนี่ย พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ก็ อาราธนาให้เข้าไปรับ พัดนะพัดยศที่ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นะซึ่ง ถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดนะเกียรติยศสูงสุดเพราะแม้แต่พระครูสัญญบัตรเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปรับกับพระเจ้าอยู่หัวแต่ว่า มหาปริญญาที่เป็นปริญญาธรรม3ประโยคภาษาปริญญาธรรม6ประโยคกับ9ประโยคได้เข้ารับแล้วก็ที่เป็นปริญญาธรรม9ประโยคก็ยังมีรถหลวงนะส่งถึงวัด แล้วก็ที่เป็นสามเณรก็จะเป็นนาคหลวงนะเป็น ได้บรมราชานุเคราะห์นะในการให้ ประชาอุปสมบทด้วยนะส่วนประโยคป.3ก็ ถวายสมเด็จพระสังฆราชประทาน พัดเปรียญแทนนะนี่คือความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ฝาก ความ สำคัญของการศึกษาบาลีให้ท่านทั้งหลายได้กำหนดได้ตระหนักว่าการศึกษาภาษาบาลีนั้นมี ความสำคัญต่อพระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อคณะสงฆ์ก็ขอให้ พระสงฆ์สมณเณรได้ศึกษาเราเรียนขอให้ญาติโยม สาธุชนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนั้นได้มีส่วน สนับสนุนในการศึกษาเราเรียนของคณะสงฆ์โดยเฉพาะ นักธรรมบาลีนั้นให้มีความ ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและก็เป็นกำลังของศาสนาเป็นกำลังเป็นศาสนาธิญาติที่มีคุณภาพที่จะสืบอายุพระศาสนาสืบต่อไปวันนี้ก็ขอ พูดเพียงแค่นี้ขอความสุขสวัสดีขอความร่มเย็นเป็นสุขจงเกิดมีแก่ ทุกท่านเทอญ